สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตัดไม้ไผ่ไปทำข้าวหลามนะคะ เนี่ยพอถึง หน้าหนาวเนาะทางอีสานก็จะมีการมาตัดไม้ไผ่ไปทำข้าวหลาม ก็จะเอาไม้ไผ่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตัดมาแล้วนะคะนี่ แบบสวยๆกำลังพอดีพองามนะคะนี่ที่มีขาวๆอยู่เนี่ย เอาไปทำข้าวหลามเนาะเนี่ย ทางอีสานสมัยก่อนมันเป็นวิถีของทางอีสาน มันหาของกินยากเนาะสมัยรุ่นเราเป็นเด็กๆอ่ะ เราก็เลยมา หาอุปกรณ์จากท้องถิ่นที่เรามีนะคะ เอาไปทำนะคะตัดมาแล้วก็เอามาตัดเป็นปล้องๆแบบนี้นะคะนี่ เพื่อเตรียมจะไปทำข้าวหลามเนาะเนี่ย ไอ้ที่เป็นปล้องๆเนี่ย อันนี้เป็นข้าวหลามไซส์ใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่ก็เอาข้าวสารที่เตรียมที่ปรุงใส่กะทิใส่น้ำตาลแล้วก็เอากรอกลงในรูนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหลามจัมโบ้เนาะ ข้าวหลามใหญ่นะคะพี่น้อง อันนี้เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู การเผาข้าวหลามแบบสมัยก่อนนะคะ เนี่ย ปัจจุบันไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะการเผาข้าวหลามแบบนี้นะคะ แบบบ้านๆสมัยโบราณที่พิมมี่เป็นเด็กเนี่ยพ่อแม่ก็พาเผาข้าวหลามแบบนี้ค่ะ เป็นวิธีเก่าๆแบบเก่าๆนะคะ หลังจากเรา ได้ไม้ไผ่ได้อุปกรณ์ในการทำข้าวหลามเรียบร้อยแล้วเราก็มาแช่ข้าวเหนียวนะคะ แช่ข้าวเหนียวแล้วก็พอข้าวเหนียวมันอ่อนนะคะ ก็เอาสงใส่ภาชนะใส่ตะกร้าหรือใส่หวดนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาชงกับกะทินะคะ เราก็จะใส่เครื่องส่วนผสมก็จะมี นอกจากข้าวเหนียวแล้วนะคะ ก็จะมีเผือกมีมัน มีถั่วอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ว่าเราจะเอาชอบแบบไหนก็จัดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ปิดกระบอกไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เอามาเผาแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่เอามาเผานะคะนี่ เผาในแบบนี้นะคะนี่ ก็ใช้เวลาเผาประมาณ1 ชั่วโมงชั่วโมงเศษๆนะคะ แล้วก็เอามาดูว่ามันสุกไหมนะคะ มันก็จะหอมอร่อยนะคะ หรือสมัยก่อนถ้าเกิดเราไปอยู่ในป่าไปนาไปไร่เนี่ยเราก็จะใช้ วิธีนึ่งข้าวเหนียวแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นภูมิปัญญาของคนอีสานคน ท้องถิ่นไม่ทราบว่าภาคกลางหรือภาคอื่นๆ จะเผาข้าวหลามเหมือนทางอีสานไหมคะพี่น้องนี่ นะคะ พี่น้อง เนี่ยเผาไปเรื่อยอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดไฟหมดฟืนหมดก็เติมฟืนนะคะ อาจจะใช้ถ่านก็ได้นะคะ ก็จะเผาไปเรื่อยๆนะคะนี่ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะนี่ กว่าที่ข้าวหลามจะสุกนะคะนี่ เผาอย่างนี้มันก็ต้อง จะกินข้าวหลามอร่อยก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องใช้เวลาในการเผาก็นานประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ พี่น้องเห็นไหม เผาไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็เผาอย่างนี้แหละค่ะนี่ ได้เวลา สัก1 ชั่วโมงเราก็จะเอาไปชิมนะคะนี่ เขาเรียกว่าสุกคารูนะคะสุกคารูก็จะหอมนะคะหอมมีเยื่อไม้ไผ่นะคะเป็นไม้ไผ่อ่อนๆนะคะไม้ไผ่ไม่ได้แก่มาก กำลังพอดีหลังจาก ที่ลำยังไม่แก่มากนะคะไปตัดเนี่ยตัดมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นข้อๆนะคะแล้วก็กรอกข้าวเหนียวใส่นะคะพี่น้องนี่ เผาไปเรื่อยๆนะคะนี่ พี่น้อง มาเด้อค่ะมากินข้าวหลามนะคะ ก็จะร้อนนิดนึงนะคะก็ยังมีแดดอยู่นะคะนี่ ให้ดูนะคะนี่ เผาไปเรื่อยๆนะคะ